สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ผมอนุบาลกุ้งอยู่นะครับ เสียงแป๊กแป๊กแป๊กนี่ก็เครื่องสูบเดียวนะครับกับคูโบต้าเนาะแล้วก็ ผมจะมาตัก นะครับ ลูกกุ้งให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับ3 วัน 4 วัน 5 วัน 4-5 วันนี้นะครับ แล้วก็ จะมา ให้อาหารเขาด้วยนะครับ ให้อาหารเขาด้วยนะครับก็จะตักมาดูตัวก่อนนะครับ ก็มาดูนะครับ มาดูตัวกุ้งกับผมเลยนะครับ ว่าจะ เขาโตขนาดไหนแล้วนะครับ เท่าก้านไม้ขีดไหมหรือว่าจะเล็กกว่าก้านไม้ขีดทุกท่านนะ ครับผมจะเริ่มตักตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับมาดูนะครับสักวาหนึ่งก่อนเนาะ กุ้งก็จะอยู่ริมนี่ครับริมท่าเนี่ยนะครับ ได้มาพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเนาะว่าจะตัวใหญ่ไหม นี่นะครับตัวเขานะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่นะครับก็คือ ตัวประมาณนี้นะครับ ที่อยู่นี่เนาะนี่นะครับ ตัวจะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวประมาณนี้นะครับ ตัวประมาณนี้นะครับก็ ยังไม่โตนักนะครับก็มาดูนะครับผมจะ ลงตัก ย้อนเครื่องตีน้ำดูนะครับ กุ้งก็คืออยู่กระจายทั่วไปทุกที่นะครับ อย่างนี้คือเครื่องตีน้ำนะครับ น้ำ ในกกผมนี่เย็นนะครับเย็นกว่าข้างนอกเยอะนะครับหลายหลายองศาเลยนะครับรู้สึกได้นะครับ สัก 3-4 องศาได้นะครับ ในนี้ตีน้ำตลอดแล้วก็ มันจะเย็นนะครับ มันจะเย็นเนาะนะครับ ผม ตักลูกกุ้งมาเรื่อยๆนะครับ จะมาตรงเครื่องนี้ คือเขาอยู่กับพื้นนะครับกุ้งก้ามกรามเขาอยู่กับพื้นนะครับทุกท่านนะครับไม่สามารถใช้กล้องส่องเห็นได้นะครับดูคือน้ำมันขุ่นเนาะนะครับ มันจะมีแมงข้าวสารวิ่งอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับมันจะมีแมงข้าวสารวิ่งอยู่ด้วยนะครับ นี่คือตัวเขานะครับ ไอ้ เจ้ามดแดงก็มาด้วยนะครับ ก็อยากรู้ทุกอย่างไปนะไอ้มดแดงนี่เนาะนะครับ ก็ชอบเล่นน้ำนะครับชอบเล่นน้ำด้วยนะครับ นี่เจ้ามดแดงเนาะนะครับเอาไง เราฮะ จะลงไหม ลงมาด้วย อันนี้กุ้งกัดนะครับ กุ้งมันกัดยิบยิบยิบนะครับไอ้ ทำอะไรกินหญ้า ดูนะครับผมตักกุ้งไอ้มดแดงเขาก็นั่งกินหญ้านะครับ มันจะกินหญ้ามันจะลงน้ำมาลงน้ำมาด้วยกันมา ลงมา ลงมาเร็ว ลงมาชนะเร็วลงมา เร็ว เขาก็ไม่ได้กลัวนะครับน้ำนะครับแต่บางทีเขาก็ไม่อยากลงนะครับ มดแดงนะครับเขาก็ จะนอน นั่งดูเฮ้ยนี่ ไปแล้ว ก็จะเหวี่ยงอาหารนะครับ เอาตักน้ำมานะครับมาคลุกกับอาหารแล้วก็เหวี่ยงนะครับ เพื่อไม่ให้เขาปลิวนะครับทุกท่านนะครับ จะเริ่ม เหวี่ยงตั้งแต่ตองเครื่องไปเลยนะครับ อาหารก็เป็นอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งถามเม็ดใหญ่ไหมก็เม็ดก็ใหญ่พอสมควรนะครับทุกท่านนะครับแต่ว่า กุ้งมันจะโตเร็วนะครับ คือกุ้งอนุบาลอย่างเงี้ยมันเขาจะโตเร็วนะครับ ก็เหวี่ยงอาหารไปทั่วๆนะครับ อาหารให้ทุกวันนะครับ วันละมื้อไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับก็ให้วันละมื้อไปก่อนเนาะ เขายังเล็กอยู่เขาก็กินบ้างไม่กินบ้างนะครับ อาจจะเหลือไปบ้างแต่ว่าน้ำไม่เน่านะครับน้ำในนี้มีจุลินทรีย์อยู่นะครับ ก็จะหว่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ หลังจากตักดูตัวแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับลงไปตักดูตัวเนาะว่ามีไหมนะครับ ว่าเยอะไหมนะครับ ก็ปกตินะครับอนุบาลอยู่อย่างนี้นะครับ น้ำก็เป็นสีประมาณนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นเนาะนะครับ น้ำก็อาจจะออกสีเหลืองๆแต่ว่ามีน้ำเค็มอยู่นะครับ แล้วก็ จะมาดูนะครับว่าน้ำเค็มนี่อ่อนลงไปไหมนะครับ คือ ด้วยผมทำมานานนะครับ ผมจะไม่ใช้กล้องวัดนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปอย่างแรกๆนะครับ คือ ผมไม่ใช้กล้องวัดนะครับมันกล้องผมก็มีนะครับ อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ใช้นะครับ อยู่ที่กระต๊อบไม่ได้ใช้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าน้ำเนี่ยอ่อนลงไปเยอะไหมนะครับ จากความเค็มที่ประมาณ5นะครับ มาดูเนาะฝนตกแรงไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีช่องปล่อยให้น้ำเค็มออกอยู่นะครับ แล้วก็น้ำจืดเข้าอยู่นะครับ คือ ฝนตกแรงได้ก็กกผมก็ไม่แตกนะครับ หลายๆท่านฝนตกนี่กกแตกนะครับคือกกเสาหักหรือ มันไม่มีช่องน้ำไหลออกเนาะมันจะกักน้ำเค็มอยู่นะครับ มาดูนะครับว่าจะ ความเค็มจะเหลือเยอะไหมนะครับ สาดทิ้งก่อนเนาะ ครับน้ำก็ ความเค็มก็จะอยู่ใน กระมังผมอันเนี้ยนะครับ เนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ ก็ความเค็ม มันก็น่าจะเค็มกว่าข้างนอกนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับแต่ว่าฝนตกที่บ้านผมก็ตกแรงนะครับ 2-3 วันไม่ได้ฝนตกแรงนะครับ เนี่ยน้ำความเค็มอยู่แค่ประมาณ3เองนะครับเนี่ยถอยลงมาประมาณ2ครับจาก5นะครับก็ นี่แหละครับคือทำไมผมถึงใช้น้ำเค็มอ่อนนะครับคืออนุบาลกุ้งนะครับหลายๆท่านเขาใช้8 ถึง 10นะครับแต่ผมเนี่ย ใช้แค่5หรือว่า4นะครับเพราะว่า น้ำเค็ม ชั้นล่างนะครับชั้นล่างจะเค็มกว่านี้นะครับ ชั้นล่างอาจจะมาสัก4อันนี้ประมาณ3นะครับก็ เวลาปรับมันปรับง่ายนะครับก็เวลาปรับนี่ผมจะใช้เครื่องเล็กๆนะครับสูบน้ำเข้านะครับสูบน้ำข้างนอกเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยออก2ช่องนะครับซ้ายขวานะครับ นะครับ เพื่อให้น้ำเหลือศูนย์นะครับถึงจะปล่อยกุ้ง ในกกเนี่ยนะครับที่ผมอนุบาลอยู่เนี่ยครับปล่อยออกไปนะครับนี่ น้ำต้องไม่มีความเค็มแล้วนะครับผมถึงได้ปล่อยออกไปนะครับคือเพื่อให้เขา แข็งแรงนะครับเพื่อให้เขาแข็งแรงปรับกับน้ำจืดได้นะครับออกไปข้างนอกแล้วจะได้ไม่ตายครับต้องใจเย็นๆครับตรงเนี้ยนะครับมันเป็นความละเอียดนะครับทุกท่านนะครับก็คือ มันต้องละเอียดจริงๆนะครับก็คือ ถ้าหลาย ๆ ท่านมองข้ามเนี่ยข้ามนิดเดียวเนี่ยมันไม่ติดได้นะครับทุกท่านนะครับเพราะกุ้งตัวมันเล็กเนาะมันตัวเล็กนิดเดียวนะครับบางที หลาย ๆ ท่านมองข้ามก็ปรับน้ำช้าหรือว่าปรับเร็วนะครับอยู่ดีๆก็ปล่อยออกไปเลยเนี่ยตายนะครับออกไปตายนะครับในกกเราเนี่ยอยู่นะครับแต่ว่า พอปล่อยออกจากกกไปแล้วเขาไปตายนะครับเนี่ยคือ นี่คือความละเอียดอ่อนหนึ่งเท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับจากอนุบาลมาตั้งหลายวันแล้วครับเวลาปล่อยก็ปล่อยไปเลยนี่ไม่ได้นะครับต้อง ปรับน้ำในกกที่ผมตีน้ำอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยที่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับให้เหลือศูนย์ก่อนนะครับเท่ากับข้างนอกนะครับ ให้จืดสนิทเท่ากับข้างนอกนะครับถึงจะค่อยปล่อยออกไปนะครับค่อยๆปล่อยออกไปนะครับเปิดด้านซ้ายเปิดด้านขวาออกไปฝั่งละเมตรนะครับแล้วก็ ไปตีน้ำ ใบพัดใหญ่เพื่อให้น้ำมันดันเข้ามาแล้วก็ พัดลูกกุ้งออกไปครับกุ้งเขาจะค่อยๆเดินออกไปเดินออกไปเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้กุ้งอยู่กับดินนะครับทุกท่านนะครับ กำกามนี่จะไม่เหมือนกุ้งขาวนะครับกุ้งกำกามเนี่ยจะนอนอยู่กับดินนะครับจะนอนเกาะอยู่กับดินนะครับ จะไม่ล่องน้ำเหมือนกุ้งขาวนะครับกุ้งขาวปล่อยนี่เขาจะล่องน้ำไปทั่วครับเลาะๆตรงไหนมีรูก็ออกตรงนั้นกำกามนี่มีรูได้เขาก็ไม่ออกนะครับเขาจะนอนอยู่กับดินนะครับอันนี้ อนุบาลมาแล้วนะครับ4วันนะครับวันนี้เป็นวันที่5นะครับก็ยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับยังเหลืออีก 4-5 วันนะครับก็ ตัวจะจนใหญ่เท่านี้นะครับผมถึงจะปล่อยออกไปเนี่ยประมาณนี้นะครับ เส้นทางปลามาเนี่ยนะครับถึงจะปล่อยออกไปนะครับก็คือ แต่ต้องเวียงอาหารเรื่อยๆนะครับถ้าไม่เวียงเนี่ยอนุบาลไว้ตัวไหนลอกคราบเขาจะจับกันกินกันเองกินนะครับเพราะกุ้งกำกามนี่เขาจะกินเนื้อนะครับทุกท่านนะครับก็ วันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า ผมทำไปถึงไหนแล้วหรือว่าปล่อยใกล้ปล่อยออกไปยังหรือว่าใกล้จะปรับน้ำหรือยังนะครับพรุ่งนี้ผมจะปรับน้ำเป็นวันแรกนะครับ1 ชั่วโมงนะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีครับ